ทำกับคิงอียิปต์อย่างนี้ได้ยังไงครับ พวกหัวขโมยหัวกระโจนนี่จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรจริงๆนะฮะนี่เขาเป็นฮีโร่ของชาติเลยนะเขาเป็นฮีโร่ของอียิปต์เลยนะเป็นราชาของอียิปต์ราชาโลกสมมุติของประเทศอียิปต์เลยนะพวกมึงยังกล้าไปยกเขาบ้านเขาอีกเหรอโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับคือช่วงนี้นี่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะช่วงกลางสุดสัปดาห์ที่แล้วก็เมื่อไม่ถึงกลางสุดสัปดาห์ที่แล้วไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองเพิ่งยิงจุดโทษแป๊กไปนะครับ <laughs> จากเกมที่ไปพลาดเสมอกับ ทีมบ๊วยอย่างบอร์นมัธมานะครับและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นแหละบ้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ประเทศอียิปต์ก็โดนโจรยกเค้าเฉยเลย เครื่องรักษาความปลอดภัยก็ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเห็นว่าโจรเนี่ยสามารถขโมยขนเครื่องใช้ไฟฟ้า ในบ้านของซาลาไปได้หลายรายการเลยนะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับบ้านซาลามียามด้วย ที่บ้านซาลามียามรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับแต่เขาไม่ได้ระบุว่ามีกี่จุดหรือกี่จุดแต่ยังปล่อยให้โจรเข้าไปยกของเข้ามาออกมาได้ยังไงอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ คือ จนกว่าจะรู้อ่ะกว่าจะรู้ว่าบ้านซาลากำลังโดนโจรยกเค้าอ่ะ ก็หลานซาลาที่แบบบังเอิญเดินเล่นมาแล้วแบบมาเจอประตูบ้านโดนเปิดอยู่แล้วก็เห็นโจรแบบ กำลังขนของอ่ะนะ นั่นแหละกว่าจะรู้ตัวและยามทำอะไรอยู่วะเห็นบอกว่าบ้านซาลาก็มียามด้วยนะฮะแล้วบ้านซาลาใหญ่มากอยู่ใจกลางเมืองแล้วแบบมีแสงไฟมีอะไรอยู่ตลอดแบบเอาง่ายว่าเด่นอ่ะมีแสงสปอตไลท์ส่องอ่ะอยู่ตลอดเวลา แล้วคือโจรเข้ามาแบบ สะดวกโยธินดีแท้นะฮะ ก็คือ โดนไปน่าจะโดนไปเยอะอยู่น่าจะโดนขโมยไปยกเค้าไปเยอะอยู่นะฮะแต่คือ เรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจของทางกรุงไคโรเนี่ยเขาก็ทำการสอบสวนสืบสวนอย่างเต็มที่นะครับเพราะนี่คือกรณีระดับชาติของเขาเลยนะนี่ถือเป็นเรื่องของเรื่องระดับชาติของเขาเลยนะไม่ใช่เรื่องกี้ๆเลยนะนี่เรื่องระดับชาตินะซาลาคือยิ่งใหญ่กว่าประธานาธิบดีเขาอีกอะเอางี้ดีกว่า นะฮะนี่คือเป็นเรื่องระดับชาติเลยแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยซาลาก็ไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับซาลายังไม่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีที่บ้านโดนยกเค้าแต่อย่างใดหรือว่าเคลื่อนไหวทางโซเชียลแต่อย่างใดนะครับผมว่าเจ้าตัวน่าจะรู้สึกช็อกกับการที่โทษตัวเองด้วยว่าที่ตัวเองเนี่ยทำให้ทีมแบบว่าแพ้นะครับไม่สามารถยิงประตูตีเสมอให้กับทีมหงแดงลิเวอร์พูลได้นะครับบวกกับที่ ล่าสุดเนี่ยจอห์นอัลดริดนะครับก็เพิ่งออกมาตำหนินะครับเรื่องของซาลาที่ว่า เป็นแข้ง senior เป็นรุ่นพี่นะครับแต่ไม่แสดงความเป็น the winner ออกมาให้เห็นเลยนะครับไม่แสดงความเป็นผู้ชนะออกมาให้น้องๆเห็นเลยไม่สามารถขับเคลื่อนทีม ให้สมกับค่าตัวที่แบกอยู่ตั้ง 350,000 ปอนด์ได้เลยนะครับจอห์นอดิตเนี่ยก็บอกว่าขายไปเถอะ ให้ขายซาลาไปเลยนะครับเพื่อจะเอาเงินมาสมทบทุนซื้อนักเตะใหม่นะครับแล้วก็จะได้ลดภาระค่าเหนื่อยด้วย <laughs> คือถ้ามองในแง่ของการตลาดมองในแง่ของธุรกิจหรือมองในแง่ของอนาคต มันเขาก็พูดถูกของเขานะครับเพราะว่าซาลาคือจาก body language ที่ เขาแสดงออกมาในเกมที่แพ้บอร์นมัธนะคือแบบไม่ใช่ซาลาคนเดิมแล้วอะ ไม่ใช่ซาลาคนเดิมแล้วอะประมาณนั้นนะอันนี้คือจากที่จอห์นอดิตพูดออกมานะครับไม่ใช่ของผมนะ <laughs> คือผมยังรักผมรักแล้วผม respect ซาลาอยู่เสมอนะครับผมติ่งซาลานะแต่ว่าอันนี้คือมุมมองของตำนานของเขานะครับจอห์นอดิตออกมาพูดเลยนะครับว่า ขายดีกว่าเพื่อที่จะสมทบทุนให้กับเจอร์เกนคล็อปในการซื้อนักเตะชุดใหม่เข้ามาดีกว่าครับถ้าเกิดการขายซาลาออกไปเนี่ยในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเท่ากับว่า เกือบจะเท่ากับว่า สูญสิ้น ตำนาน Gegenpressing ของเจอร์เกนคล็อปไปเลยนะเพราะว่ามันไปหมดเลยนะเฟอร์มิโนก็ไปซาลาถ้าขายไปก็ไปมาเน่ก็ไป และที่เหลืออยู่ก็แบบแก่ๆรอปลดระวางกันแล้วทั้งนั้นนะครับก็จะเหลือแค่เทนกับโรเบอร์สันนี่ยังไม่น่าไปนะแต่นอกนั้นนี่ก็คือแทบจะไม่เหลือแล้วนะเท่ากับว่าเจอร์เกนคล็อปจะต้อง ปลุกปล้ำ นักเตะในมือตอนนี้ขึ้นมาใหม่เลยนะครับปลูกฝังระบบ Gegenpressing ขึ้นมาใหม่เลยครับซึ่ง โอ้โหลิเวอร์พูลไม่รู้จะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ครับถึงจะได้กลับมายืนอยู่จุดเดิมนะครับแต่เอาเป็นว่าให้กำลังใจซาลาด้วยนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่หนักเลยนะครับบ้านโดนยกเขาโดนออกมาตำหนิจากสื่อต่างๆนานาโดนตำนานของทีมมาตำหนิอีกนะครับก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคิงอียิปต์ของเรามูฮัมเหม็ดซาลาครับ